น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการถวายน้ำบนหิ้งพระ ให้ทำแบบใด พร้อมบทสวดและคำอธิษฐานเสริมมงคลชีวิต ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ การถวายน้ำบนหิ้งพระเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีการบูชาพระพุทธรูปในบ้านนิยมทำกันอย่างสม่ำเสมอ โดยเชื่อว่าจะเป็นการส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งเสริมเรื่องโชคลาภ การงาน การเงิน รวมทั้งได้รับอานิสงส์ต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยการถวายน้ำหิ้งพระนั้น มีการกำหนดวิธีการถวาย พร้อมช่วงเวลาที่เหมาะสมไว้แล้ว รวมถึงคำแนะนำในการเปลี่ยนน้ำบนหิ้ง อย่างไรก็ตาม การถวายน้ำหิ้งพระ ก็ยังมีในเรื่องของบทสวดถวาย คำอธิษฐานถวาย ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ถวายน้ำหิ้งพระ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิต การถวายน้ำบนหิ้งพระ ควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกน้ำ เครื่องกรองน้ำโดยตรง ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วย ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวาย แล้วกล่าวคำถวาย ข้าพเจ้า แล้วบอกชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ การถวายน้ำบนหิ้งพระ ถือว่าเป็นการอามิสบูชาอย่างหนึ่ง ซึ่งการถวายน้ำเปล่า หมายถึงการระลึกถึงน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้า ซึ่งหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยอยู่ว่า แล้วจะต้องถวายน้ำหิ้งพระหรือเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระเวลาไหนจึงจะดี การถวายน้ำบนหิ้งพระ ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ให้ล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระ เปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไป ควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันเพื่อให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำพระ เปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน ซินแสท่านหนึ่ง กล่าวแนะนำในการถวายน้ำบนหิ้งพระไว้ว่า ให้ถวายสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ น้ำถวายบนหิ้งพระ ห้ามปล่อยให้เหือดแห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้ง ก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัด อานิสงส์จากการถวายน้ำ โดยสังเขปมีทั้งหมด สิบ ประการ หนึ่ง คล่องแคล่วว่องไว สอง มีชื่อเสียง สาม มีความสะอาดบริสุทธิ์ สี่ ปราศจากความกระหาย ห้า มีบริวารมาก หก อายุยืน เจ็ด มีผิวพรรณผุดผ่อง แปด มีพละกำลัง เก้า มีปัญญามาก และสิบ มีความสุข สำหรับเวลาที่ดีที่สุดในการถวายน้ำพระ หรือเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระ ควรจะเป็นช่วงเช้าและไม่เกิน สิบโมงเช้า เพราะถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ต้อนรับความเป็นสิริมงคล โดยในแต่ละช่วงเวลาที่ถวายน้ำพระ ก็มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมในเรื่องต่างๆ ดังนี้ เวลา หกนาฬิกา จะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดี หกนาฬิกาสามสิบนาที จะเสริมเรื่องการเงินที่ดี และ เจ็ดนาฬิกา จะเสริมเรื่องการงานที่ดี บทสวดถวายน้ำหิ้งพระ และคำอธิษฐานถวายน้ำหิ้งพระ อรหตาทีหิ นวคุเนหิ สมันนาคตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทกังเทมิ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ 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 อย่างไรก็ตาม เรื่องบางเรื่องก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง มีสติในการใช้ชีวิตไม่หลงงมงาย ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ sasomboon_channel ด้วยนะคะ และหากท่านใดมีข้อเสนอแนะดีๆ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ